สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการติดตั้งโปรแกรม ITECSME กันนะครับ เริ่มต้นเลยเราจะไปเช็คก่อนว่า Windows ของเราเป็นกี่บิตนะครับ คลิกขวาที่ My Com Property อ่าอันนี้เป็นตัวอย่างของ Windows สามสิบสอง บิตนะครับ หลังจากนั้นให้เราไปที่ Control Panel นะครับ ไปเซตค่านิดนึงก่อน อันแรกเราไปตรง User Account คลิกที่ Change User Account Control Setting นะครับ ให้เลื่อนลงมาด้านล่างสุดนะครับ หลังจากนั้นกดปุ่มโอเค เสร็จแล้วก็ย้อนกลับไปที่ Control Panel อีกทีหนึ่ง ไปเช็ค Region นะครับ ภาษา Region and Language ตรง Format ให้เป็นภาษาไทยนะครับ ให้เลือกเป็น Thailand Location ก็เหมือนกันนะครับ เป็น Thailand อันสุดท้ายนะครับ ตรงนี้ก็เป็นให้เป็น Thailand เหมือนกัน มี สาม จุดนะครับ หลังจากนั้นก็กดโอเค ถัดมาให้เราไปตรงโปรแกรม and Feature นะครับ ไปคลิกที่ Turn Windows Feature on or off นะครับ ตรงนี้เราจะไปเช็ค ดอท เน็ต นะครับ โปรแกรมผมจะ request ดอท เน็ต สามจุดห้า นะครับ ให้เราติ๊กถูกมัน ติ๊กไฮไลท์มันนะครับ ถ้าเครื่องไหนที่มันติ๊กอยู่แล้วก็กดโอเคไปเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเข้าไปทำการดาวน์โหลดกันตัว Setup นะครับ ไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอเทคซอฟต์แวร์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ก็ไปคลิกที่เมนูดาวน์โหลด อ่าแล้วก็อันแรกเลยนะครับ ITECSME ก็ไปคลิก to more information อ่าพอเข้ามาแล้วนะครับ อันแรกเลยเหมือนกัน ตรงดาวน์โหลด ITECSME ก็ไปคลิกตรง Register Download เลื่อนลงมาด้านล่างสุดนะครับ เช็คถูกนิดนึงแล้วก็กด accept พอเข้ามาแล้วนะครับ หน้านี้ เราต้องอไปที่ Register Member ก่อนนะครับ ก็คลิกเข้าไป พอเข้ามาแล้วนะครับ หน้านี้ก็ให้กรอกข้อมูลนิดนึงนะครับ ใส่อีเมล ของเราที่ใช้อยู่ปัจจุบันลงไป อีเมลอะไรก็ได้นะครับ ที่เข้าได้ หลังจากนั้นใส่เบอร์โทร กำหนด username นะครับ แล้วก็กำหนด password confirm password อีกทีหนึ่ง ตรงช่องนี้ก็คีย์ตามภาพนะครับ เสร็จแล้วก็กด submit ยอมรับมันนะครับ โอเค success เสร็จแล้วก็ กดโอเค หลังจากนั้นนะครับ ให้เราเข้าไปที่อีเมลที่เราใส่เมื่อสักครู่นี้ เพื่อการเพื่อทำการ confirm การ register อีกทีหนึ่งนะครับ ก็เข้าเหมือนเข้าเช็คอีเมลของเราปกตินะครับ พอเข้ามาแล้ว ก็ ไปคลิกตรง Inbox นะครับ หรือกล่องข้อความ ก็ไปคลิกที่เมลที่ทาง ITEC Software ส่งไป แล้วก็ไปคลิกตรงลิงก์ที่โชว์อยู่นะครับ โอเค complete ก็กดปุ่มโอเค ครับ เสร็จเรียบร้อย ทีนี้ก็จะกลับมาที่หน้า login อีกทีหนึ่ง username ก็ใส่ตามที่เรากำหนดนะครับ ใส่ password ที่เรากำหนดไว้เมื่อสักครู่นี้ แล้วก็กด login แล้วก็ ดาวน์โหลดนะครับ Windows ตัวนี้เป็นตัวอย่างของตัวที่มี Microsoft เอส คิว แอล อยู่แล้วนะครับสำหรับเครื่องที่มีอยู่แล้ว เราก็ต้องเลือกดาวน์โหลดให้ถูกตัวนะครับ อันนี้เราก็ต้องอันนี้เป็น สามสิบสอง บิต เราก็ต้องเลือกอันที่เป็น ตัว เอ็กซ์ แปดสิบหก นะครับ แล้วก็อันที่มี เอส คิว แอล อยู่แล้ว คลิกดาวน์โหลด หลังจากนั้นก็รอนะครับ จนดาวน์โหลดเสร็จ สำหรับ Windows ที่มี เอส คิว แอล อยู่แล้วนะครับ เราต้องรู้ password เอส เอ นะครับ user เอส เอ ที่จะใช้ในการลงโปรแกรมนะครับ โอเค พอเราดาวน์โหลดตัว Setup เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เข้าไปที่โฟลเดอร์ที่ดาวน์โหลด หรือกด Open เลยนะครับก็ได้ แล้วก็คลิก Run ก็รอ ทีนี้ตรงนี้ขั้นตอนนี้ก็ใส่ password เอส เอ ลงไป แล้วก็กด create database โอเค เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นก็กด next อ่าแล้วก็ accept แล้วก็ next นะครับ แล้วก็ next อีก อ่า next อ่า agree แล้วก็ next โอเค แล้วก็ close แล้วก็ install อีกทีหนึ่งนะครับ finish เรียบร้อย ก็จะได้ตัวโปรแกรม ITECSME นะครับ ก็ลองเข้าดู ดับเบิลคลิกเข้าไป username หนึ่ง password หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ โอเค เรียบร้อย ก็อันนี้คือลงโปรแกรมเสร็จเรียบร้อยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ